สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Sausage Man ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ OverTopup ร้านที่ให้บริการเติมเกม Sausage Man ราคาถูกใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้น ไม่เกิน 10 นาทีของเข้าแน่นอนครับ ไม่มีโดนแบน เติมถูกเติมไวและที่สำคัญปลอดภัย 100%สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ ยังไงก็อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ
โอเค
ผมได้อันดับหนึ่งน่าจะเจอคนไม่โหดมาก พี่เล่นถึงกี่โมงอะ
ไม่รู้อะแล้วแต่มี
อะไรแล้วเนี่ย
ถ้ามันให้พี่นอนพี่ก็ต้องนอน
อุ้ยแรงเขาน้อยมากเลยนะเนี่ย
ใช่
5 4 20
เราต้องไม่พูดเยอะ
เหมือนตอนเย็นๆใช่ไหม
ใช่ ถ้าพูดเยอะแล้วไม่ได้ที่หนึ่ง
มีคนลงไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่เห็น ไปลง ไปลงเกาะกัน พี่พูดเสียงเบานะ เข้าห้องแล้ว
ไม่เป็นไร แต่ก็ได้ยินอยู่
โอเคโอเค
ทุกวันนี้พี่ยังเล่นตอนเช้าอยู่บ้างไหม เกมเนี้ย
ก็ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ตื่นไม่ทัน ช่วงที่ผ่านมาเล่นนะเพราะว่า ทำงานอยู่บ้านไง
อ๋อ
ถ้าต่อไปอ่ะไม่รู้ เพราะว่าเข้าออฟฟิศแหละ ทำไมจะเล่นเนาะ
เปล่าเปล่าผมแค่แบบอยากลองเล่นมั่งแต่ว่าขี้เกียจ
เอ้ยแต่ตอนเช้าอ่ะ ขึ้นจิขึ้นไวมากคือมันไม่ค่อยมีคนอ่ะ เจอแต่บอท
เฮ้ยใครบินบอทอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยคนว่า
บอทบอทบอท
บอทเหรอ ไหนคุณสิ
คูณสี่ตรงนี้ เสียงอยู่ใกล้ๆมากเลยอะ
น่าจะบ้านข้างหน้าบอก
น่าจะอ๋อนี่มันกำลังเข้าบ้านข้างหน้า ตายเลย
อ้าว บอทหรือเปล่า
ไม่บอทไม่บอทมันนั่งยองๆอยู่หลังหิน อ๋อผมเห็นละ นู่นนู่นนู่นเห็นหัวโผล่มาแบบ
อ๋อเห็นละ
ก็มันกำลังวิ่งขึ้นไปเราตามหลังมันไปดีกว่า
ไม่มีเลย โอเค
มันจะไปชุบเพื่อนหรือเปล่า เพราะตรงนี้มีศพตัวหนึ่งเฮ้ยการนินจา ไม่ได้ใช้นานมากเลยการนินจา
วิบอดจะพึ่ง
เฮ้ยเปิดตำแหน่งเลยนะน่ะ ไม่พี่แต่เก็บเสียงใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้มันดูมึนๆอยู่นะ น่าจะไม่เป็นอะไรมาก
เออ
เฮ้ยมันชุบเสร็จพอดีเลยพี่
วิ่งชุบ
ไม่เป็นไรเพื่อนมันเพิ่งจะได้ปืนเกาะมันก็คงน่าจะเป็นเกาะเวลหนึ่งแหละ
ไปไปดิ
ไปพี่ไปก่อนเลยพี่มีการลุกก่อน เดี๋ยวผมตามไป มันยังไม่ไปไหนหรอกมันก็อยู่แถวๆข้างบนนะ
วิมันอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
สวย
ล้มหนึ่ง
ตายหมด
สวย แม่งมีการลงบอลด้วย
อยากลองเล่นการ์ดนินจาแต่ตอนนี้การ์ดบอลเขาได้เปรียบมากเลยถ้าใครเล่นอ่ะ
ใช่
พี่ไอกินยาน้ำก่อนก็ได้
อืมโอเค
โอ้อันนี้เป็นทอมสัน มังกรซีโร่
เฮ้ยมีคนบินเฮ้ยมีมังกรมาแถวเราแถวพี่
เฮ้ยเห็นละ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยอยู่นิ่งๆเว้ย เฮ้ยพี่เขามันลงจอดตรงผม อุ้ย มาสิมาสิมันยิงไอ้นี่ใส่ผมอะ
โอเค
ผมต้องหนีก่อนมันจะยิงไฟใส่ เฮ้ย เอาจริงจริงดิ โอ้โห
ซีโร่
มันได้เปรียบอะมีมังกร พี่เรามาไปก็ได้
อืม
โอ้ฟาร์มของผมอิ่มเลย มันมีมังกร นี่บอท
เฮ้ยบอดเดี๋ยวเพิ่งมา
ให้มาไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันรู้ป่ะเนี่ยไม่รู้
เดี๋ยวมาช่วยแถวนี้นะ
พี่เจอปลอกเก็บเสียงตรงไหนอะพี่เก็บให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้พี่เก็บ
เพราะว่ามันเอาปลอกเก็บเสียงผมไปละ โอ้โหเน็ตผมปิง 1,300 ฝนมันตกนะเน็ตมันเลยไม่ดี
โหพี่หก
โห มันเอาแบบ เอาไปหมดเลยอะ เหลือแต่ปืนกับสโคป คูณ6มันก็ขโมยไป ขาตั้งท้ายปืนก็ขโมยไปหมดเลย
มี airdrop เก็บยังวะ
น่าจะเก็บไปแล้วนะ
ศพด้วยไม่มีการ์ด
เยี่ยมเลย RPG ก็มีทำไมไม่มีคนฟาร์มไป เฮ้ย
นี่น้องโฟนมียาด้วย
ไอคนที่ยิงตายมันไม่น่าจะเก็บของอะ คือแบบยิงแล้วก็หนีเลย
อืม
วันนี้ผมเล่น2คนกับคนอื่นอะผมเจอคน2ต่อ1อะเหลือ2มันเหลือ1คนผมเหลือ2คนอะ แต่ว่าแพ้มันใช้ RPG ยิง แต่ตอนนั้นผมคิวไปตั้ง 17 ตัว
RPG ไม่ได้เปรียบ
มันบินขึ้นบนฟ้าแล้วมันก็ยิงจากฟ้ามาเลย ผมหลบไม่ทันเหลือ9คนเองเมื่อกี้ตอนที่ผมดูมันเหลือ20กว่าคนนะคุยกับพี่เพลินไปไหนคุยแป๊บเดียว
อยากได้ซูมมากเลย
เหลือ9คน แสดงมันต้องเหลือเศษ1คน ไอ้ตี้มังกรอยู่ไหนอยากจะเอาคืนแล้วกัน
airdrop มีคนเปล่า
ไม่รู้ แต่ถ้าเราไปเก็บก่อนนะเอ้ยมันมี คนเอา2คน มันเพิ่งลงมาจากยานบินอยู่พี่เห็นไหม เฮ้ย
เฮ้ยบอส
บอทอยู่ไหน
โอ้โห
สวยแล้วโอ้ยพี่มันลงแล้วมันลงแล้วแต่ไม่รู้มันจะเห็นเราเปล่า
แม่ง
เราต้องขึ้นเนินก่อน
นี่คนมาคนมาคนมา แต่เขาไม่อยู่
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง พี่โดนตรงไหนยิงอ่ะ
ตรงนั้นแหละน้องโฟสที่มังกรที่มังกร
ตรงไหน
เฮ้ยมาห่าง ตรงที่น้องโฟสยิงเมื่อกี้ มีเพื่อนมาด้วยคนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
คนเมื่อกี้แหละที่มังกรที่ยิงน้องโฟสอะมาแล้วมาแล้ว
นี่ไง เอาคืนเออใช่จริงด้วย ใครยิงเราอยู่อ่ะ ชุบเสร็จผมต้องเฮ้ย
ไม่เห็นว่ะ
หลบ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 ฝั่งขวาพี่ฝั่งขวามันยิง มาตรงนี้พี่มาตรงนี้
อ้าว ก็บอกว่า
ไหนอ่ะ รู้แค่ว่าทางขวามันยิงมา
อ๋อบนต้นไม้เห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วละ เฮ้ยได้คูณ6คืน อ้าวผมได้เก็บแล้วมาหรือว่าพี่เก็บอ๋อผมเก็บมาละ
ไม่อ๋อ
นี่ขอของคืนนะเอ๊ะเหลือ2 ต่อ 2เหรอหรือว่า1-1
112หรือเปล่า
เห็ด
พี่ไม่ชอบตรงนี้แหละแสงมันแปลก
ใช่เล่นยากมาก เห็นละ ล้ม ตรงต้นไม้นั้นล้มมีเพื่อนมันอยู่ป่ะน่ะ พี่ชาร์จพร้อมผมไหม
ๆไม่มี
มีใช่ไหมมีเพื่อนมันใช่ไหม
เฮ้ยไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามันน่าจะมีนะเพราะมันเหลือ
เดี๋ยวผมกิ้งดูก่อน นั่นไงมี
เฮ้ยมันชุบแล้ว
ต้องไปไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ แล้วทำไมผมไม่เห็นอ่ะ
อยู่ตัวนี้
ไอพี่มันล่องหนผมไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
ออกมาละ
นี่ไง
เออ
บอกแล้วห้ามพูด
เมื่อกี้มันล่องหนจริงๆนะผมอัดคลิปไว้เดี๋ยว พี่ดูเอานะ
โอเค
มันล่องหนมองไม่เห็น
บั๊กอะดิ
ใช่ปาก เมื่อผมเป็นหลายครั้งนะเป็นบ่อยด้วย